หัวใจสิงรา
สุริฉัน ยังไม่ ชัวร์ มาตั้งตัวเป็นชาย พ่อคุณจร แกคงจะหมาย กลัวคนทั้งหลาย ดู หมิ่น ฉันกลัวตำรวจ จะกวดไล่ เพราะพ่อ นิสัย เป็นโจร ไม่อยากให้พ่อ เป็นขโมยประเดี๋ยว ต้องโดนยิงดิน ชอบพาลูกน้อง ตามก้น ทำไม พ่อ ปลน คู่กิน ทุกวันนี้ ชีวิตของสุริฉันเกิดมา สุริฉันมีพ่อนั่นก็คือพ่อมเหสวนสุริฉันเคยเตือนพ่อตั้งหลายครั้งแล้วไว้พ่อเลิกอาชีพโจรสักทีแต่พ่อก็บอกกับสุริฉันเอาไว้ว่าอาชีพโจรเป็นอาชีพที่เลี้ยงสุริฉันมาตั้งแต่เล็กจนโตจะทำยังไงได้สุริฉันก็ความห่วงพ่ออยู่ห่างแต่ก็ว่าไปแล้วพ่อนี่นะมีคนโจรคนสนิทอยู่คนหนึ่งมีชื่อว่าพี่เสือกแหม พอพูดถึงพี่เสือกทีไรมันน่าหมั่นไส้จริงๆเลย
พบกับน้องเต๋าและน้องอโนไทยครับพี่น้อง
พี่เสือกนะ เป็นพี่ชายของฉันเองวันๆไม่เอาการเอางานขี้เกียจสัญญาจริงเลยพี่เสือกนี่
ข้างในมันพูดอะไรวะ ฉันเองนี่แหละไอ้เสือก เดินทะเลซะหน่อย
ขอบคุณขอบคุณดอกไม้จากจังหวัดด้วยนะ
เป็น ลูกของพ่อโจรมเหสวนพ่อโจรมเหสวนเนี่ยไม่ลูกด้วยกันสองคนนะมีฉันเนี่ยเป็น เป็นเป็นพี่มีน้องมีน้องคนหนึ่งชื่อว่าสุริฉันในสุริฉันนี่ก็
ขอบคุณนะ
ยังไงอะมันมันไม่ได้ความจริงมันไม่ใช่น้องฉันหรอก ทีนี้ฉันเกิดก่อนมันมันก็เลยเป็นน้องฉันนี่ เฮ้ยแต่ว่าพ่อเนี่ยเป็นโจร ตอนแรกพ่อช่วยคนนะช่วยคนทำบุญทำทานนะช่วยคนเป็นทงทหารอะไรของเขาอะพอมาปล้นเขาก็เลยเป็นโจรเลยนั่น มันง่ายๆแค่นั้นเองนะชีวิตคนเราทีนี้ ไอ้สุริฉันเนี่ยนะมันแปลกอยู่อย่างหนึ่งมันแต่งตัวเป็นผู้ชายแต่ว่ามันกระตุ้งกระติ้งเหมือนผู้หญิงฉันก็เลยนึกเอาไว้ในใจว่ามันน่ะจะต้องเป็นผู้หญิงแน่นอนถ้าเกิดฉันรู้ว่ามันเป็นผู้หญิงเมื่อไหร่นะแกเอ้ยฉันจะจับน้องทำเมียให้ดูเลยคอยดูเถอะ
แล้วดูสิมาหาสุริฉันได้ แต่ถ้าวันนี้นะ มาอีกนะฟ้องพ่อแน่นอน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ร้องไห้ทำไมคะ
ขอบคุณนะคะสำหรับรางวัลน้ำใจนะคะ
เอาเอา ขอบคุณครับ อะไรคะ ถ่ายถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูป อ่าน้องปอยยิ้ม
เอ๊ะ เดี๋ยวพี่ แค่ติดตลกจริงๆนะคุณนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับ
ครับ
ที่มอบให้กับน้องเต่าของเรานะครับ
ครับ ขอบคุณครับ ออกมาเป็นโจรแป๊บเดียวเป็นพระราชาไปแล้ว
ขอบคุณนะครับ ขออันนิดนึงนะครับขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอเวลานิดนึงนะครับขอบคุณรางวัลด้านหน้าเวทีครับมอบให้กับน้องเต่าน้องปอย
ขอบคุณนะคะ
ขอเวลานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรื่องถ่ายรูปนี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวตอนเลิกกันยังได้นะครับพี่น้อง เรื่องจะได้ดำเนินต่อไปให้พี่น้องได้ชมเรื่องเยอะๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับทางด้านรางวัลจากทุกท่านนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ที่
ขอบคุณค่ะลูก
มีความรักความเมตตากับศิลปินในทีมงาน ของศรรามน้ำเพชรนะครับ สำหรับช่อดอกไม้ก็เป็นของทางวัดครับช่อละยี่สิบบาท
อ๋อ
ครับพี่น้องสามารถซื้อและให้ศิลปินท่านใดรายได้ก็ร่วมกันทำบุญ กับทางวัดด้วยนะครับพี่น้อง
ไม่เป็น
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับผม เดี๋ยววันนี้จะเข้าไปดูไอ้สุริชันสักหน่อย
คุณจ้า
มาแวะหน้าบ้านแป๊บ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ตรงไหนก็ได้ครับเดี๋ยวแกะใช้แล้ว
เฮ้ย
ครับ
ได้ดูสิ มาหาสุริฉันได้ทุกวี่ทุกวัน แต่ถ้าหากวันนี้มาอีกนะ
ครับ
ไม่รอดแน่พี่เสือกเพราะว่าสุริฉันเนี่ย จะฟ้องพ่อให้ดูเลยดูสิว่าพี่เสือกเนี่ย
คอยดูนะ เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
จะเอาตัวรอดยังไง ฟ้องพ่อแน่นอน
เฮ้ย
เฮ้อสุริชัน ชัดเจนชัดเจน
ชัดเจนอะไร
ชัดเจนสิมึงเป็นผู้หญิงใช่ไหม
แม่ ผู้หญิงอะไรของพี่พูดบ้าอะไรเนี่ย
ก็มึงไหว้เมื่อกี้เนี่ย
ก็พี่เล่นมาไม่สู้ไม่เสียงฉันตกใจหมดเลย
แหมผู้ชายนะเอาปืนไปยิงข้างหูปังปังปังยังไม่ตกใจ
อุ้ย
โอ้
เลย
พี่มาเถอะ
ย
ไอ้พ่อจ๋าแม่จ๋า
เสือก
ฮะ
ใช่ใช่ไหม
ใช่
นี่
อะไร
มาทำไม
เอากูมาหามึงสิ
นี่เป็นพี่เสือหรือเป็นดำดงเนี่ยฮะ
กูเป็นตัวกูนี่แหละ
พี่เสือกมาทำไมอีกเนี่ย
ฮะ
มาทำไม
มาทำไมอีกเนี่ย เมื่อกี้นี่กูได้ยิน
ลิ้นมันพัน
เออก็มีอยู่นิดเดียวพันกันไม่ได้นะ แน่
มาทำไม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมอะไร
มึงเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงกันแน่
พี่นี่นะหรือจริงๆเลยนะ
เออ
ก็ฉันสุริฉันบอกแล้วไงว่าฉันสุริฉันเป็นผู้ชาย อืม
กูไม่เชื่อ
อ่ะ ไม่เชื่อให้ฉันทำยังไง
เกี่ยวใส่ขวดแข่งกับกูไหมล่ะ
อืมจะบ้าไงคนตั้งเยอะตั้งแยะ
สุริชัน
ไม่มีงานทำหรือไง
จะไปฉี่ตรงนี้เรา
สุริชัน
ไปทำงานเลยไปเลย
มาแล้วครับมเหสวน
ไม่เอา
ฉันไม่พูดกับพี่หรอก
สุริชัน
กูไม่กินขนมนะ
พี่นี่นะ
ช่วยพ่อด้วย
หลังจาก ถูกตีมือฆ่าทำร้าย พาร่างของตัวเอง
พ่อใครแทงตูดมาเนี่ย
พ่อจ๋า โอ้
มาหาลูกทั้งสอง
เอาออกลูก เอ้ย เอา สุริชัน
เออบอกแล้วจะไปผ่านนะวินมอเตอร์ไซค์ มันจ้องแค่ไว้นานแล้ว
ไอ้เสือกไปต้มน้ำร้อนเร็ว
เออดูดูพ่อด้วยสุริฉัน
สุริชัน
พ่อจ๋าเกิดเรื่องอะไรขึ้นจ้ะพ่อใครทำร้ายพ่อมาจ๊ะ
พ่อไม่ไหวแล้ว
พ่อจ๋า
เวรกรรมของพ่อมันตามติดพ่อมาแล้ว ก่อนที่พ่อจะสิ้นลมหายใจตายจากเจ้าไป
พ่ออย่าพูดแบบนี้สิ
พ่อมีความจริงบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะบอกให้เจ้ารู้
ความจริง
ว่าแท้ที่จริง เจ้าคือพระราชธิดาแห่งเวียงฟ้านคร เจ้าไม่ใช่ลูกพ่อ
ไม่จริง
เจ้าไม่ใช่ลูกพ่อ
ไม่จริงเหรอพ่ออะไรมาพูดสุริฉันเป็นลูกพ่อ
เจ้าฟังให้ดีนะสุริชัน
ไม่จริง
เรื่องราวที่พ่อจะเล่าให้เจ้าฟังต่อจากนี้ไป
พ่อจ๋า
มันเป็นความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง ครั้งหนึ่งกษัตริย์สุรศรีกษัตริย์แห่งศิลานคร ได้ยกกองทัพเหยียบย่ำแผ่นดินเวียงฟ้า เสด็จพ่อของเจ้าให้นามว่าองค์เทพมณีและพระมเหสีศรีเป็นเจ้า พระองค์ได้ออกต้านศึกพร้อมพ่อ ต่างได้รับความพ่ายแพ้กลับมา เนื่องด้วยสุรศรีราชาต้องการแผ่นดินเวียงฟ้า เพื่อเป็นของขวัญแก่การประสูติราชโอรสองค์ใหม่ ให้นามว่านรสิงห์หน้าปาน
หน้าบ้าน
แต่พ่อ ก็มิอาจยับยั้งศึก ครั้งนั้นได้
พ่อจ๋า
สุริชัน
จ๋า
เจ้าถามพ่อมาตลอดไม่ใช่หรือไร ว่าสิ่งที่ติดตัวเจ้ามามันคืออะไร สิ่งนี้มันเป็นสิ่งยืนยัน ว่าเจ้าคือพระราชธิดาตัวจริง มันมีชื่อว่าเหรียญสิงแก้ว
เจ้าพ่อ
สัญญากับพ่อได้ไหม เจ้าต้องกอบกู้เอกราชของเวียงฟ้ากลับคืนมา
สุริฉันสัญญาจ้ะ
เจ้าต้องฆ่า ฆ่าอินรสิงห์หน้าปานให้ได้
สุริฉันจะฆ่ามันให้ได้
สัญญา
สัญญา
สัญ
สัญญาจ้ะพ่อ
สัญญา
แต่พ่อจะต้องไม่เป็นอะไร
สัญญา
พ่อแข็งใจเอาไว้ก่อนพ่อจ๋า
และแล้ว
พ่อ
ดวงวิญญาณของเหสวนก็หลุดลอยออกจากร่าง
พระเจ้าพระคุณบุญกลง ของลูก แก้ว พ่อตายแล้วลูกมองเห็น พ่อเป็นผี พ่อจ๋า ขอสาบานต่อหน้า ใครราวี จะย่ำยีมันให้ยับ ไปกับ มือ
สร้างความเสียใจกับสุริฉัน ต่อไปคงจะเหลือแค่ชื่อของเหสวนผู้เป็นพ่อ ไอ้เสือกไปต้มน้ำมาแล้วครับตอนนี้
พ่อไม่สบาย สุริฉันจะแก้แค้นแทนพ่อให้ได้ พ่อไม่ต้องห่วงนะ พี่เสือ พี่มาไม่ทันแล้วพี่ พ่อตายแล้ว
ไอ้ ไอ้
อะไรเนี่ย
ป้า
เป็นไร
พ่อไหนอ่ะ
เออกูตายแล้ว
อะไร
อ่ะกูตายมึงขำอ่ะ
ขำที่ไหนแล้วกูเบ
มึงเล่นลิเกอะไรมึงเนี่ยเหรอ
แก
ลิเกมันง่าย น้ำมันร้อนมึงลาวมันลาดขาวได้ยังไง
ไม่ร้อน
ร้อน
ไม่ร้อน
รู้ได้ไง
ตักกันในกระติกมา
มักง่ายจังเลย
แกเนี่ยมาไงแกตายแล้วแกร้อนได้ไง เออตอนจะเผานี่สงสัยร้อนไม่ตายแม่งทั้งนั้นนะกูว่า ไม่ต้องเผาต้องเผากันมั้ง จะโอ้โห
อะไรพี่เสือ
ทำไมแกไม่กินขนมโมจิให้หมด มี
ขนมโมจิอะไร
นั่นไงมีทั้งสองก้อน
ใช่ที่ไหนเล่าพี่เสือ
แล้วก็มีตัวรถด่วนด้วย
พี่จะบ้าอะไรยังไง พี่เสือ
ช่วยฉัน
พ่อตายแล้วต่อไปนี้ฉันจะทำยังไงดีล่ะพี่
สุริฉัน
ว่ายังไง
พ่อตายซะแล้ว
ก็ใช่นะสิ
พี่เสียใจมาก
ฉันก็เสียใจ
เป็นเมียกูไหม
พี่เสือกมันโทษไม่ใช่ว่าเรามาพูดเรื่องนี้ไหม
สุริฉัน
อะไร
ช่วยพี่ดูหน่อยสิ
ช่วยดูอะไร
ที่สองคนนั้นต้องการอะไร ดอกดิน
อ๋อ
ตายซะแล้ว แล้วก็ไม่บอก
เจ๊
มายืนซุ่มถ่ายจะไปรู้ไหมเล่า
เรียกใคร
รถ
เขาไม่กล้าเขาอายรอแป๊บหนึ่งนะ
ผมไม่อายหรอก
ขอบคุณพี่ลุงครับขอบคุณครับ
นี่ถ้าแกไม่พูดเดี๋ยวพี่เขาก็จะยืนอย่างนี้นะ
ไม่งั้นแกตายฟรีไปแล้วไม่ได้ตังค์เลยเนี่ย
พี่เขินขอบคุณครับ เออขอบใจมากลูก
โอ้โหสุริฉัน มึงดูที่นะตูดคนหรือดอกลำโพงน่ะ
ก็อย่าไปแซวพ่อมาก
โอ้โหดุกดิกด้วยอ่ะ โอ้โหเขาเขาดูแพรวพราวมากนะเขา
อะไร
ขอบคุณครับ
ไม่น่าโสดเลยอ่ะ ไหน
อุ๊ย
โอ๊ย
อะไร
อุ๊ย
อุ๊ยอะไร
อุ๊ยตายแล้ว
โอ้ย ว้าย ทุทุเรียนผูไปเลยนะ
อะไร แต่บ้าเนี่ยไม่ใช่หน้าทุเรียน
สุริฉันเอาไงเนี่ย
ฉันว่าตอนนี้พี่เนี่ยรีบเก็บศพพ่อก่อนดีกว่าเร็ว
โอ้ไม่เก็บหรอกหน้าดานอยู่ก็อยู่ไปเถอะ เมื่อกี้ยังเดินไปรับรางวัลได้แล้วจะให้กูเดินไปเก็บอีก
พากูเข้าหน่อยไม่ได้ไง
แกก็ไปเองดิ
กูเดินเข้าเองก็ได้ลูกมึงนี่ลูกที่ผาย
เออ มึงว่าพ่อเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายวะ
ทัดดอกไม้แบบนั้นต้องเป็นผู้ชายสิ
ทัดดอกไม้นะ
ใช่
สองดอกนะ
อืมพี่เสือทำไมว่าตอนนี้พี่จะรู้ความจริงว่าฉันไม่ใช่ชายแต่ว่าฉันสุริชันก็ยังเป็นเมียพี่ตอนนี้ไม่ได้
ทำไม
เพราะว่าฉันมีความแค้นฉันจะต้องไปฆ่านรสิงห์หน้าปานให้ได้ก่อนพี่ฟังฉันให้ดีนะเจ็ดวันฉันจะกลับมาถ้าเจ็ดวันฉันไม่กลับมาแล้วก็แปลว่าฉันสุริชันไม่ได้ตายไปจากโลกนี้แล้วฝากดูเรื่องศพพ่อด้วยนะ
รีบกลับมานะสุริชัน
บอกพี่เสือจงเชื่อ จงช่วยเหลือ เรื่องศพ เจ็ดวันสัญญา จะมาพบ อย่างนี้หลบจากบ้าน น้องจะไป ตามหา เมื่อศิลา นครไอ้พวกศัตรูเธอวอนเมื่อตัดตอน ต่อตอน จะไปตามล่าข้ามันทิ้ง นรสิงห์ หน้าปาน เดี๋ยวฉันจะกลับมาพี่เสือ